ประเด็นที่จะทำยังไงที่จะให้นักการเมืองเนี่ย พูดง่ายๆไม่อยู่ในอำนาจมากเกินไปเช่นเป็นแค่สองสมัยดีไหมก็จะมีประเด็นต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นมากนะครับซึ่งศูนย์กลางเนี่ยก็จะอยู่ที่ประเด็นเรื่องนักการเมืองเนี่ยทำยังไงจะขีดกรอบให้นักการเมือง นะคนที่ที่หวังจะเข้ามากอบโกยหรือว่าคนที่อาจจะเข้ามาแล้วก็ มาใช้อำนาจผิดๆอะไรต่างๆอย่างที่เราเคยประสบเนี่ยไม่ได้มีโอกาสเข้ามาได้อันนี้จะเป็นวิธีที่ถูกไหม
ขีดกรอบขีดเส้นเอาไว้บ้างไม่ได้เสียหาย แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ ถ้านับตามหลักของศาสนาเอาพูดตามศาสนาพุทธก่อน
ครับ
คนจะมาบวชได้ ประการแรกต้องเป็นคนนะ
อืมไม่ใช่นาคมานะอย่างที่เขาขานนาคกันนะครับ
อ่า ถึงได้ถามว่ามนุษย์โสสิเป็นมนุษย์หรือเปล่า
อืมอืมอืม
จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ที่ตัวมีภาระในชีวิตแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
จะต้องไม่ใช่คนที่ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ของความเป็นนักบวชเป็นพระสงฆ์ มีความสมบูรณ์พอสมควรเข้ามาได้ใช่ไหม ผมคิดว่าการขีดเส้นขีดกรอบขีดได้
อืม
ขีดพอประมาณ ถ้าเส้นสูงมากเกินไปในที่สุด
ก็จะไปกันไว้หมดเลย
กันไว้หมด
อืม คนดีๆก็พอเข้าไม่ได้ด้วย
ถ้าไม่ไม่ขีดอะไรเลย ก็เลยเข้าไม่ได้ด้วย
ครับ
นะครับ ให้เข้ามาได้ แต่มีกระบวนการคัดออกที่มีประสิทธิภาพพอๆกัน
อืม
กับเส้นที่ขีดกั้นไว้
อืม
เพราะไม่งั้นพอข้ามเส้นมาได้ทุกอย่างฟรีหมดละทีนี้ แกวิ่งเตลิดเปิดเปิงไปไหนก็ไม่รู้
อืม
เนี่ยครับ ผมจึงเห็นว่า ทำไปเถอะครับ ขอให้ตั้งอยู่บนเจตนาที่สุจริต เป้าหมายที่เป็นธรรม เส้นมันจะขนาดพอดีเอง ความสูงของเส้นก็จะพอดีเอง
อืม อืม
ตอนนี้ยังไม่ได้บทสรุป เพราะว่ายังเป็นอำนาจของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ
ครับ
หนึ่งร้อย ท่านที่จะไปมอบหน้าที่ให้กับคน สามสิบห้า คน
อืม
ยี่สิบห้า คนมาจากในคนของสภาว่ากันเอง
ครับ
อีกสิบ คนมาจากคอมอชเลือกมาให้
ครับ
สามสิบห้า นั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนไปสร้างกติกานั้น แต่งกติกานั้นขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนในวงต่างๆจะเป็นวง สามสิบห้า คนนี้ คณะกรรมาธิการร่าง สภาร่างรัฐธรรมนูญ หนึ่งร้อย คน แล้วก็วงนอกออกมาคือสื่อที่คอยจับตาดู เพื่อจะรายงานให้คน หกสิบ กว่าล้านคนได้รับรู้นั้นเนี่ย
อืม
ทั้งหมดนี้ถ้ายืนอยู่บนฐานของการที่มีเจตนาสุจริต เป้าหมายเป็นธรรม
อืม
ทุกคนจะทำหน้าที่อันเหมาะสมของตัวเอง เพื่อทำให้เส้นและวงเหล่านั้นกติกาเหล่านั้นเนี่ย มันอยู่ในขีดที่มันพอประมาณ
อืม
แล้วขีดที่ว่านั้นก็ไม่ควรจะทำเฉพาะไอ้เส้นวงที่ก่อนขาเข้าเพราะเข้าไปแล้วต้องจับออกได้
ครับ อืม
คนหลายคนเข้าไปตอนก่อนเข้าดีเชียว แต่พอเข้าไปพอได้เข้าไปกอดเข้าไปใกล้อำนาจเนี่ย เอ๊ะ พฤติการแกเปลี่ยนไป
อืม
ต้องจับแกออกได้ แล้วไม่จำเป็นต้องโยนแกออกไปไกลก็ได้
อืม
พฤติกรรมแบบนี้โยนออกไปไม่ไกลนะ พฤติกรรมแบบนี้โยนให้ห่างไปเลย
อืม
พฤติกรรมแบบนี้ให้ยังอยู่ แต่ให้หยุดการใช้อำนาจนั้น
อืม
มันมีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ไม่มองอะไรที่เป็นซ้ายเป็นขวาไปหมด ไม่มองอะไรที่เป็นดำเป็นขาวไปหมด มันมีของที่สามารถบริหารจัดการให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ได้
อืม
กติกาที่มีความยืดหยุ่นแบบนั้น พร้อมๆกับผู้ใช้ ผู้ใช้ผู้ใช้กติกาผู้มีอำนาจของรัฐ
อืม ครับ
ที่ก็มีความยืดหยุ่นและยืนอยู่บนพื้นฐานของ เจตนาสุจริตเป้าหมายที่เที่ยงธรรมอย่างนี้แล้วก็ไม่มีปัญหาเพราะอย่างที่เรียนให้คุณไพศาลทราบไปแล้วก็คือ
อืม อืม
สวิตช์ไฟเนี่ยเดินกันให้ดีไฟไม่รั่วไฟไม่ช็อตเป็นอันใช้ได้แต่ปรากฏว่า ตัวเจ้าบ้านเนี่ย ผู้บริหารผู้จัดการร้านเนี่ย
อืม
แกเปิดไฟก็ปิดผิดที่อยู่เนี่ยแกเปิดเฉพาะแอร์ห้องแกเย็นฉ่ำลูกค้ามาแกไม่เปิดให้สักรายหนึ่งเนี่ย
อืม อืม อืม
ลูกค้าก็เพ่นหมด
ครับ
คนก็เดือดร้อน
อืม
ครับ
ครับคราวนี้รัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์ท่านก็ประกาศนโยบายเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วที่น่าสนใจเนี่ยที่เห็นว่าน่าจะมีส่วนสำคัญกับเรื่องของการปฏิรูปการเมือง ก็คือเรื่องของการจัดตั้งสภา พัฒนา
สภาพัฒนาการเมือง
พัฒนาการเมืองเนี่ยนะครับตรงนี้อาจารย์มีความเห็นอย่างไรในการจัดตั้ง
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้อง ยกประโยชน์ให้กับคพปคณะกรรมการพัฒนาประชาธิปไตยสมัยอาจารย์ประเวศเป็นประธาน
อืม อืม
เคยมีดำริขึ้นมาเรื่องของการปฏิรูปการเมืองไทย นอกเหนือจากการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราสองหนึ่งหนึ่งแล้วควรจะต้องให้มีองค์กรอันเป็น
โอ้เรื่องย้อนไปตั้งแต่ประมาณปีสามเก้าเลยนู่นนะอืมอืม
ใช่ครับ เอกสารนี้ผลิตประมาณปีสามเจ็ด
อ๋อครับ
ผลิตสามเจ็ดแจกจ่ายปีสามแปด แล้วก็มาแก้ไขรัฐธรรมนูญในตอนปีสามเก้าต่อมานั่นเนี่ย
อืมอืม
พูดถึงเรื่องการมีองค์กรที่มันมีลักษณะเป็นการถาวรคอยนั่งทำการบ้านศึกษาวิจัยพัฒนาค้นคว้าแล้วก็มาบอกกล่าวเป็นเหมือนประภาคารทางปัญญา
อืม
ส่องไฟไปให้เห็นว่าเปรียบเทียบรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบกติกาบ้านเมืองเปรียบเทียบเรื่องวัฒนธรรมทางการเมืองของคนในสังคมต่างๆแล้วบอกว่าในสังคมไทยพอจะรับอะไรบ้างเช่น
อืมอืม อืม
อาจารย์ประเวศท่านเคยอธิบายชี้ให้เห็นว่าสังคมไทยเป็นสังคมของการ ฟังพูด ฟังและพูดเรียนรู้ด้วยการฟังและพูดไม่ใช่สังคมของการอ่านและเขียน
อืม ครับ อืม
อย่างนี้ ก็จะเห็นว่าถ้าอย่างนั้นจะไปยับรับหลักทฤษฎีของฝรั่งตะวันตกข้ามมาใช้กันเต็มๆโดดๆไม่ได้ละเพราะมันไม่เข้ากับวัฒนธรรมปกติของคนไทยที่เราเกิดกระบวนการเรียนรู้
อืม
ด้วยการพูดคุยฟังและพูด การสร้างสภาพัฒนาการเมือง ผมก็เห็นว่ายืนอยู่บนหลักความต้องการอย่างเดียวกัน
อืม
เพียงแต่ว่าสภาพัฒนาการเมืองอันนี้กับเรื่องขององค์กรเพื่อ ทำการปฏิรูปการเมืองอย่างต่อเนื่องที่อาจารย์ประเวศเคยนำเสนอเอาไว้เมื่อสิบปีที่แล้ว มีอารมณ์และบทบาทต่างกันเล็กน้อย
อืม
อันนู้นเป็นเรื่องของการเป็นสถาบันที่ไม่ได้มาชี้นำและเป็นตัวทำ
ครับ
อันนั้นเป็นแค่ชี้แนะ
อืม
แต่ไม่ต้องนำ
ครับ
ส่วนอันนี้เนี่ยถ้าฟังดูฟังไปฟังมาแล้วถ้าอ่านตามความในนโยบายที่ได้แถลงต่อรัฐสภา ของคณะรัฐมนตรี เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็จะเป็นลักษณะว่าเป็นทั้งองค์กรที่ ผลิตชี้แนะ นำไปปฏิบัติ
อืม
พอตรงไปนำไปปฏิบัติเนี่ยมันชักสงสัยแล้วว่าเอ๊ะแล้ว ท่านทำคนเดียวไหวเหรอเพราะการเมืองมันเกี่ยวข้องกับประชาชนมากมายมหาศาลกลุ่มคนกลุ่มพลังต่างๆเยอะแยะ
อืม ครับ
แล้วเขาจะมีส่วน มีความเป็นหุ้นส่วนกับเรื่องนี้คือไม่ใช่เป็นแค่ผู้ตามแต่ก็เป็นหุ้นส่วนที่ดีร่วมกับแผนเนี่ย
อืม อืมอืม อืม
อาจจะสำคัญมากเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็คงเห็นว่าเจตนาคงดี
อืม
แล้วก็ผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นฉบับชั่วคราวนโยบายนี้ก็เป็นนโยบายเฉพาะการสำหรับรัฐบาลนี้
ครับ อืม
แต่ในการร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยสภาร่างนั้นเนี่ย
อืม
ทีนี้ ของพวกนี้เนี่ยก็จะถูกเอาไปพิจารณาต่อว่าจะให้เป็นข้อความที่กำหนดชัดแจ้งเอาไว้ในรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การมีองค์กรจะเรียกว่าสภาพัฒนาการเมืองหรือสถาบันพัฒนาการเมืองหรืออะไรก็สุดแท้แต่นั้นเนี่ย
อืม
สาระใหญ่ของมันก็คือว่าการเรียนรู้เรื่องสองเรื่องพร้อมๆกัน
ครับ
หนึ่งคือเรื่องธรรมาธิปไตย
อืม
ธรรมาธิปไตยคือการที่ผู้ใดก็ตามที่เข้าไปอยู่ในอำนาจไม่ว่าจะอำนาจน้อยอำนาจใหญ่ จะเป็นคนที่ได้อยู่ในตำแหน่งหรือไม่การเป็นประชาชนธรรมดาก็ต้องมีธรรมาธิปไตยเรื่องการนำเสนอเรื่องธรรมาธิปไตยจะต้องกลายเป็นเรื่องที่เป็นกระแสหลัก
อืม ครับ
เรื่องที่สองซึ่งธรรมาธิปไตยอาจจะฟังดูจับต้องแล้วรู้สึกห่างไกล แต่ก็ต้องมีเป้าหมายนะครับ
อืม
อันที่สองที่เข้ามาคู่เคียงกันแล้วก็สังคมอาจจะรู้สึกคุ้นเคยมากกว่าคือเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักปรัชญาชีวิตแห่งความพอเพียง
อืม
มีทั้งธรรมาธิปไตยมีทั้งเรื่องความพอเพียงเนี่ยนะครับ มันจะช่วยกำกับ
อืม
ถ้าเรื่องความพอเพียง คนอาจจะมีความรู้สึกว่าโอ้โหถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำธุรกิจหมื่นล้านไม่ได้ ทำธุรกิจพันล้านไม่ได้สิเพราะมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องไม่พอเพียงผมคิดว่าเรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก็อธิบายอยู่ว่าทำได้
อืม ครับ
แต่ขอให้ยืนอยู่บนหลักของความไม่ประมาทมีเหตุมีผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง
อืม อืม
ส่วนในเรื่องของธรรมาธิปไตยตอนนี้มาละไม่ว่าท่านจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของธุรกิจพันล้านหมื่นล้านนั้นเนี่ย ท่านก็จะต้องยืนอยู่บนหลักการแห่งความเป็นธรรม
อืม
เป็นธรรมกับตนเองเป็นธรรมกับผู้อื่นนึกถึงผู้อื่นให้มากๆธรรมาธิปไตยเป็นสิ่งที่ใช้ได้ในการปกครองทุกประเภท
ครับ ครับ อืม
ยิ่งถ้ามาใช้ในการปกครองแบบประชาธิปไตยยิ่งดีใหญ่
ครับ ซึ่งก็จะสอดคล้องกับที่ภาคธุรกิจเองเขาก็มีเรื่องของ Good Governance ใช่ไหมครับ
เพียงแต่ว่า good governance นั้นเนี่ยเป็นเรื่องการบริหารจัดการที่ดีกลายเป็นเรื่องกลายเป็นธรรมธรรมะของผู้บริหาร
อืม อืม อืม
ต้องมีตำแหน่งก่อน
ครับ
ลูกน้องลูกน้องโฟมงโฟแมนเลยไม่ค่อยสนใจ
อืม
แล้วก็ทำตามฝรั่งบอกว่าอะไรเงี้ย
อืม
good governance
ครับ
มีนะครับ ไอ เอส โอ บางเรื่องนะฮะบางรหัส วิธีจอดรถในโรงงานในสถานประกอบการต้องถอยหันหลัง
อืม
เอาถ้อยเสียหันเข้าฝา
อืม
ถามว่าธรรมาธิปไตยตรงไหนอ่ะ
อืม
เพราะหันไปทางไหนควันคุณก็ไปถึงคนอยู่ดี
อืม
อันนั้นเป็นเรื่องความสวยงาม
อืม
เพราะนั้นเนี่ย ประเด็นเรื่องของการสร้างทั้งธรรมาธิปไตยให้มันฝังเข้าไปอยู่ในประทานโทษ ดี เอ็น เอ ของความเป็นมนุษย์ของพวกเรา เอาเรื่องของปรัชญาแห่งความพอเพียง
ครับ
มาไว้ อยู่ในยีนของสมองของทุกคนว่าใช่ทำอะไรเราก็ต้องนึกถึงความพอเพียงนะ
อืม ครับ
เราเป็นประเทศขนาดเล็กในสังคมโลกถ้าเรายังไม่ตัดตัวเองจากสังคมโลก
ครับ
แล้วตัดไม่ได้ด้วย
อืม
เพราะว่าพรมแดนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติร้อยแปดมันต่อเนื่องกันเราจะบอกว่าเราตัดตัวเองจากโลกมนุษย์เพราะฉะนั้น เอ่อเราจะไม่มีมรสุมแล้วมันก็ไม่ใช่
ครับครับ เพราะฉะนั้นสถาบันพัฒนาการเมืองที่ทางรัฐบาลเฉพาะกาลเขากำลังจะสร้างขึ้นเนี่ย ก็น่าจะเป็นความต่อเนื่องจากตั้งแต่ครั้ง หลังเหตุการณ์พฤษภาปีสามห้านะครับเข้าใจว่าจะเป็นช่วงอย่างนั้นแต่ที่มันเกิดอะไรมันเกิดอะไรในช่วงเวลาที่หลังจากมีรัฐธรรมนูญปีสี่สิบแล้วมันขาดหายไปแล้วเนี่ย
ครับ
ถึงจะต้องมาสืบต่อกันในช่วงของรัฐบาลเฉพาะกาลชุดนี้
รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ มีเขียนบทที่เอาไว้ซ่อมตัวเองอยู่
อืม
ที่บอกว่าเมื่อใช้ไปถึงห้าปีแล้วให้องค์กรต่างๆเนี่ยให้พากันเสนอข้อเสนอแนะในการซ่อมแซม
ครับ อืม
ว่ารัฐธรรมนูญใช้ไปแล้วเนี่ยผ่านไปห้าปีวัฒนธรรมในสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงการเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปควรแก้ไขนะไม่แก้
อืม
เมื่อไม่แก้ ก็กลายเป็นแบบ แบบบ้านก็ชักจะไม่ทันสมัยแต่ไม่ถึงขนาดทำให้บ้านพังนะครับ
อืม อืมอืม
แต่ที่แย่กว่านั้นก็คือว่าไม่แก้พฤติกรรมนะ
อืม
พฤติกรรมของนักการเมืองผู้ใช้อำนาจพฤติกรรมของคนที่อยู่ในระบบอำนาจซึ่งรวมไปถึง เจ้าหน้าที่ฝ่ายประจำด้วยนะ
อืม
เมื่อไม่แก้ มันก็ มันก็ยุ่งละ
อืม
มันก็อาจจะผ่านปีที่ห้ามาได้ พอเข้าปีที่หกที่เจ็ดที่แปด วันนี้เราอยู่ที่ปีที่เก้านะฮะ พอต้นปีที่เก้าเท่านั้นนะ มันก็ ไฟมันก็ดับละ
อืม
ไฟแห่งความมีศรัทธามันดับลง
คือปัญหามันสุมจนกระทั่งมัน
มันดับลง
มันมันไม่ไหวแล้วนะฮะที่จะเดินหน้าไปได้อืม
ถอยหลังไปสมัยตอนพรรคชาติไทยร่วมรัฐบาล ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
อืม
ถ้าท่านผู้ชมยังจำได้ จะมีเรื่องการขัดแย้งกันระหว่างเรื่องการเลี้ยงกุ้งกุลาในพื้นที่น้ำจืด
อืม
พูดพูดง่ายๆ จะเอานากุ้งหรือจะเอานาข้าว
อืม
มีผู้ใหญ่ทั้งในราชการประจำผู้ใหญ่ในการเมืองออกมาพูดบอกว่าอยากเห็นชาวนาใส่โรเล็กซ์ไหม
อืม
เห็นไหมครับ
ครับ
ไม่ยืนอยู่บนฐานของความพอเพียงซะละ
อืม
แล้วไม่มีเหตุมีผล ไม่มีภูมิคุ้มกันในตัวเอง
อืม
ในที่สุด ยังดีว่าตอนนั้นเนี่ยความเป็น ความที่ ยืนหยัดอยู่ในเรื่องนี้ ผมเชื่อว่า พรรคชาติไทยได้ร่วมกับ เกษตรกรจำนวนมากและประชาชนที่สนใจในเรื่องประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมจำนวนมาก
อืม
คัดค้านนโยบายนี้ เรียกว่าถึงพริกถึงขิง
ครับ
ถ้าจะต้องถูกไล่ออกจากรัฐบาลก็ยอม การต่อสู้ครั้งนั้นทำให้นโยบายนั้นไม่ผ่าน ในที่สุดต้องถอนทัพกลับไป
อืม
แล้วพอเข้าปี สี่แปด ทีนี้เป็นรัฐบาลพรรคเดียวละ รัฐบาลพรรคเดียวนำมาสู่การตัดสินใจอะไรหลายอย่างที่ทำให้คนรู้สึกว่าที่เขาทนรอ ห้า ปีแรกหลังปี สี่สิบ จนถึงปี สี่สิบห้า จะต้องมีการเสนอแนะเพื่อแก้ไขกติกาบ้านเมือง
อืม
กติกาก็ไม่ได้มีการเสนอแนะ ถูกดองไว้ กฎหมายป่าชุมชนไปรอในสภาผู้แทนราษฎรนำเสนอโดยประชาชนหลายหมื่นคน
ครับ
ถูกทำให้ตกไปจากหิ้งไปเฉยๆเพียงเพราะอายุสภาครบ
อืม
สี่ ปีแล้วจบไป
อืม
พอมาปี สี่แปด ทั้งกฎหมายฉบับนี้ก็เข้าพรบป่าชุมชนก็เข้า กฎหมายสุขภาพแห่งชาติ ทีนี้ประชาชนเข้าชื่อกันมาเป็นแสน ก็ไม่ได้เข้า
ครับ ครับ
เห็นไหมครับว่ากติกาก็ไม่ได้แก้ ไม่ได้ซ่อม พฤติการยิ่งไปกันใหญ่ พอพฤติการยิ่งไปกันใหญ่
อืม
ศรัทธาที่มีต่อระบบการเมืองก็ดับวูบลง
อืมอืมอืม
ยิ่งพอไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผล อันมาจากการยึดอำนาจ ก็ค่อนข้างจะตรงใจกับประชาชนที่เขาอึดอัดขัดขัดข้องมา
ครับ
สี่เหตุผลที่ว่า ก่อให้เกิดการแตกแยกแบ่งฝ่าย
อืม
ทั้งหมดทำมาถามว่าแตกแยกแบ่งฝ่าย เพราะอยากเห็นการต่อสู้หรือการสู้รบหรือเปล่าบอกเปล่า เชื่อว่าเปล่าหรอก แต่ว่าเห็นการเมืองมากไป การเมืองไม่พอเพียง
อืม
จะเอาตรงนี้ยังไม่มีคนของเราต้องเอาให้ได้ ถ้ายังไม่เลือกคนของเราอีกก็อย่าไปให้งบประมาณไป
อืม
ลักษณะแบบนี้ก็เป็นสิ่งที่เอ๊ะรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เขาเขาไม่ได้ให้ทำนะ
ครับ
แต่ก็ทำ
อืม
เรื่องที่สองไปแทรกแซงองค์กรอิสระ
อืม
โดยองค์กรที่ถูกแทรกแซงมากที่สุดก็คือตัวองค์กรวุฒิสภา
ครับ
คือแทรกแซงตั้งแต่วิธีการเลือกตั้ง การเลือกเข้ามาแล้วได้เข้ามาแล้วก็มีเรื่องประเด็นต่างๆออกมาแล้วในที่สุด
อืม
วุฒิสภาคือผู้ให้ความเห็นชอบในการเสนอชื่อแต่งตั้งบุคคลเข้าไปอยู่ในองค์กรอิสระอีกประเภทอื่นๆทั้งสิ้น
อืม อืม
ก็กลายเป็นเรื่องของสิ่งที่ประชาชนไฟแห่งศรัทธาก็ดับวูบลงไป
อืม
ประเด็นที่สามเป็นเรื่องของการเกิดการทุจริตคอร์รัปชันมากมายแต่จับใครไม่ได้เลย ตรวจสอบแล้วเอาระบบราชการปกติเข้าไปตรวจสอบ บอกว่าไม่เห็นมีใครผิดเลย
อืม
แต่ทุกคนก็รู้อยู่เต็มแก่ว่ากลิ่นมันกลิ่นมันฟ้อง
อืม
กรณีการใช้อำนาจรัฐโดยไม่เป็นธรรมอย่างเงี้ยก็เป็น